เส้นรุ้งกับเส้นแวง หลายคนคงเคยเรียนกันตอนสมัยเด็กๆ มีไว้เพื่อบอกพิกัดของสถานที่ต่างๆบนโลกใบนี้ แก้หมีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิกัดที่ไม่ธรรมดากับเรา รุ้งตะแคงแวงตั้งค่ะ
นี่ก็เป็นอีกจุดไฮไลท์ของเรานะคะ สังเกตด้วย หลังคามันจะต่ำลงมามากกว่าปกติ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะต้องติด อาจจะต้องย่อเดินนิดนึง แต่ด้วยส่วนสูงระดับนี้ ไม่น่ามีปัญหาค่ะ ไปดูกันเลย
หัวกูโดน หัวกูนี่แหละโดน
เจ็บไหมอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ แม่น้ำ ไม่รู้ตรงไหน
พอดีเราปั่นผ่านมาแถวชุมชนกุดีจีนค่ะ และได้ยินว่าเขามีของขึ้นชื่ออยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าคืออะไร
ขนมฝรั่งกุฎีจีน
อ๋อ หนูว่าตอนเด็กๆหนูต้องเคยกินแล้วแหละ
ค่ะ ของเราก็ยังใช้เป็นสูตรดั้งเดิมอยู่
อ๋อ
อันนี้เป็นถาดสังกะสีนะคะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไฟถ่านไฟหมดเตาเลย
ค่ะ
แล้วก็อบขนมผิงหน้าเตาผิงหน้าขนมให้มันเหลืองนะคะ
ค่ะ อืม
ไฟไฟล่างก็ให้ให้ตูดขนมมันเหลืองก้นขนมเหลืองไฟบนก็ให้หน้าขนมเหลือง
เหลืองค่ะ น่ากินมากมันแบบกรอบๆดูแบบ รอดู หืม คือมันเบามากเลยค่ะ ข้างนอกจะกรอบๆข้างในก็จะแบบนุ่มๆอ่ะอืม อร่อยมาก ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านบะหมี่ หลายๆคนรู้จักในนามบะหมี่จับกัง สงสัยดีว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าจับกัง ดูปริมาณ อบะละหึ่มมาก
เอาให้หมดนะไม่หมดล้างชามห้าใบนะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวขอบคุณค่ะ เส้นเหนียวนุ่มด้วย
หากว่าเจ้าได้ฟังเพลงนี้ หากว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
จับจิตจับใจอ่ะ เต้นให้ โจ๊ะโจ๊ะอยู่เยาวราชนะคะทุกคน มาชิมได้ อร่อยเหาะอร่อยเด็ด เฮียเอาใจหนูไปเลย เรามาดูซาลาเปายักษ์ กิน สงสัยว่าตอนกินกินยังไง <laughs> เออยัดเข้าหน้า มันหอมมากเลย
เฮ้ย นี่นี่ใช้กับมือพระ
อะไร ค่ะ
นี่แต่งงาน
โห นี่ก็ต้องซาลาเปาลูกใหญ่มากเลยโอ้โห
นี่แต่งงานลูกใหญ่ๆใช่ นี่นี่นี่สมัยก่อนก็จะเป็นตาตาร้านชื่อร้าน ตาชื่อร้านนี่นี่แต่งงานมันจะมี
เออมังกร
มีมังกรกับหงส์
สวยอ่ะ
Just want to hold your
ขอบคุณค่ะ
ใครบางคนมาเปลี่ยนชีวิตของฉันให้เห็นลมที่ผ่านไป
ดอกดาว
เห็นคืนวันที่ผ่านมา มองนาฬิกาที่อยู่บนฟ้าเล่าเรื่องราวทุกนาทีที่ก้าวไป ให้มันกลายมีความหมายขยับตัวเองเดินลงให้ช้าสักหน่อย ค่อยๆได้มองเห็นความสวยงามข้างทาง ใครทำให้ฉันนั้นมองเห็นโลกมุมใหม่ โลกที่เติมความหมายให้กับฉัน เพราะมีเธอตรงนี้ข้างๆยิ้มให้กันกี่ครั้งฉันจำได้ เพราะมีเธอที่ยิ้มข้างๆโลกที่ดูอ้างว้างมันน่าอยู่แค่ไหน มีเธอก็พอใจแล้ว